ไหลเหมือนสายน้ำเลยนะคะขี้หมูอัดเม็ดของเราสูตรเข้มข้นนะคะ พนักงานเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็ต้องขยายเป็นโรงงานแน่นอนนะคะ รีบกันมาสมัครได้เลยนะคะ นี่ผู้จัดการในอนาคตนะคะ ผู้จัดการออม <laughs> อันนี้ช่างเมนเทนแนนนะคะ ประจำโรงงาน <laughs> รุ่นบุกเบิก ขี้หมูอัดเม็ด พันล้านนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยกระสอบละร้อยแปดสิบค่ะ ของเรามีสต็อกไว้แล้วนะคะ เต็มลานเลยค่ะ พร้อมส่งค่ะ สั่งก่อนได้ก่อนงามก่อนนะคะ หว่านรองพื้นก่อนปลูกนะคะ พืชงามโตไวสมบูรณ์แน่นอน มีส่งทุกวันนะคะ ลาไปก่อนนะคะ ไปอัดขี้หมูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ